ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Warship Girl นะครับ ขอโทษที่ไม่ได้อัพมาหลายวันนะครับ พอดีติดธุระอะไรนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ติดเกมอีกนิดนึง แล้วก็ สุขภาพอีกนิดนึงนะฮะ รวมๆกันแล้ว ก็เลยอาจจะช้านิดนึงนะครับ ก็ขอโทษด้วย วันนี้ก็จะมาอยู่กับ Warship Girl เหมือนเดิม แต่ว่าจะมาพรีวิว เรือนะครับ ก็ วันนี้จะเป็นเรือพิฆาตนะครับอายานามินะครับ หรืออายานามิเลนะครับ เราจะมารีวิว ER 00 นะครับ นี่ มันฝืดนะไปเถอะ ลืมมันไป ก็ตะกี้ผมพยายาม ไม่ใช่ตะกี้หรอก นานละ สักพักใหญ่ๆ หลายใหญ่แล้วครับ ก็ พยายามจะ หาร่างแรกนะ เพื่อ ก็เลย ได้มาหลายตัวแหละ จะให้อินาซึมิกินไปแล้วนะครับ คือ มันได้มาหลายตัวนี่คือไม่ใช่ได้อายานามินะ ได้ตัวอื่นมานะครับ นี่ก็กิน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 นะครับตอนนึงนะ เดี๋ยวมันจะเต็มแล้วนะครับ ก็ วันนี้ทำไมเป็น อายานามินะครับ คือจริงๆแล้ว วันนี้ผมก็ค่อนข้างจะ ว่างนิดหน่อย แต่ว่าไม่รู้จะ present เรืออะไรดี อีกแล้วครับ คือมันเก็บไม่ทันนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เวลเลยจริงๆขอโทษด้วยนะ ก็คือเต็มที่ก็เก็บได้แค่วันนะครับ ก็ มันก็เลยไม่ถึงไหนนะ คือที่คืบหน้ามาก็คือ remodel บิดมาร์กตัวที่2ไปนะ นี่อยู่นี่ปะ อยู่นี่นะ แต่ก็คือ ก็กำลังทำตัวอื่นอยู่นะครับ แต่ก็ยังอย่างที่บอกแหละฟองตายังไม่อยาก นี่นะครับ แต่อาจจะก่อนก็ได้นะ เพราะว่าเห็นมีคนชอบอยู่แต่พอดีเรื่อง อายานามินี่คนถามมาเยอะนะครับ ก็เลย มารีวิวให้ดูก่อนละกัน เพราะว่า ผมคิดว่าเป็นตัวหนึ่งที่ผมก็ค่อนข้างชอบนะ เพราะผมก็เลือกปั้นตั้งแต่สมัยแรก ตัวเป็นตัวที่หาไม่ยากนะครับ รู้สึกจะตกประมาณแบบ1แบบ2นะ เนื่องจากผมหาไม่ได้นะครับ ผมก็เลยขอจะดู option ในอัลบั้มเรือแทนนะครับ แต่ก่อนทำไมไม่ทำลืมครับนึกไม่ออกนะต้องมันมีอยู่นะ ก็มันจะไม่มี status นะครับ แต่ก็ไม่ต้องสนใจหรอกเนาะเพราะมันเป็นยังเป็น2ดาวอยู่นะครับ status ก็ไม่ค่อยได้เยอะส่วนประวัติ ผมไปอ่านประวัติแล้วคือประวัติเยอะนะครับ แต่ว่ามันเป็นแบบเกี่ยวกับพวกคุ้มกันไปนู่นไปนี่อะไรซะมากกว่า มันไม่ได้มีประวัติสำคัญมากนะครับ แม้จะมีประวัติเยอะจริงแต่ในความเห็นของผมมันไม่ได้โดดเด่นมากอะไรขนาดนั้นนะครับ อ่ะ ก็อ่านแล้วแบบ เหมือนมันไม่ค่อยมีเนื้อเนาะมันเป็นนามแล้วมันยาวมากนะครับ ให้อ่านปุ๊บผมก็คงต้องเพิ่มอีกสักประมาณ 3-4 นาทีนะ หรืออาจจะได้5 นาทีในคลิปวิดีโอคือนั่งฟังผมพูดนั่งฟังผมอ่านให้ฟังอย่างเดียวนะมันยาวไปนะครับ สรุปไปก็ ไม่รู้จะสรุปอะไรครับมันเป็นเนื้อๆนะบางทีก็แบบเหมือนว่าไปคุ้มกันบางทีก็ไปนู่นไปนี่ยิง บางลำบาดเจ็บสาหัสบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ประมาณนั้นนะ ผมก็เลย ขอตัดเรื่องออกไปแล้วกันนะ ถ้าอ่านในวิกิหรืออะไรพวกนี้ดูนะครับ ถ้าอยากได้ละเอียดนะ อ่ะ ร่างแรกก็จะประมาณนี้นะครับ status ก็เป็น2ดาวนะครับมันไม่ได้เยอะอะไรมาก ก็ประมาณนี้นะครับนี่ร่างแรกนี่ร่าง2ดาวนะครับ ตอนจะพังก็ไม่มีอะไรครับไม่หวือหวาครับอายานามินี่ สายหื่นนี่ ไม่ได้อะไรกับเขานะครับบอกเลย ไม่ค่อยมีอะไรครับ อ่ะ ก็ remodel นะครับรู้สึกว่าจะใช้คอเดียวพิฆาต12 คอนะครับ ถือว่าเยอะนะครับ เพราะ แต่ถามว่าทำไมถึงใช้12 คอนะครับเพราะว่า อายานามิเนี่ยนะครับ คือจาก2ดาวอ่ะ มันขึ้นเป็น4ดาวครับ เพราะฉะนั้น ถ้ามันใช้12 คอก็ไม่แปลกนะครับนะเพราะมันขึ้นมาอีก2ดาวนะครับ พอขึ้นมาเสร็จปุ๊บนะครับเลือดก็อยู่ที่30ครับ เลือด30นี่ก็พอๆกับพวกคาร์ดอาคาสกิอะไรพวกนี้นะครับพี่ remodel แล้วก็เลือดอยู่30ครับถือเป็นเรื่องปกตินะครับ Attack 40ครับแล้วก็ ยิงต่อ ก็อยู่ที่ค่าสูงนะครับพูดดีๆก็ถ้าใส่ต่อเต็มสูงก็ได้100กว่าอยู่แล้วนะครับนี่ใส่แค่2อันนะอีกอันหนึ่งผมใส่อันที่สับไปนะครับไว้ยิง พวกเรือดำน้ำเวลาผ่านด่านนะครับก็เลยพกติดไว้ตลอดเหมือนเหตุผลที่เคยบอกไปนะครับ speed 38ครับถือว่าสูง ในระดับ โอเคนะครับมาตรฐานของ DD ญี่ปุ่นนะครับก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับค้นหา38ตึกเวหา48นะครับโชค10เกาะ38อ่ะแล้วพวกนี้ก็บลาบานะครับ หลบหนีก็90กว่านะครับเพราะที่เลเวล100นะครับ นะ ต่อไปมาดู skill กันนะครับ เดี๋ยวให้ดู status ที่บวกทั้งหมดก่อนนะครับก็ นี่นะครับ25 55 25 30ก็ ประมาณมาตรฐานของ DD ทั่วไปนะครับนะ มาตรฐานของ DD ทั่วไปครับไม่ได้มีอะไร มากมายนะ ไม่ได้เด่นอะไรมากมาย แล้วก็ อัพ status buff นี่นะครับ Demon of Solomon นะครับปีศาจโซโลมอนนะครับก็ เพิ่มพลังปืนใหญ่ตอร์ปิโดความแม่นยำและอัตราการหลบหลีก 30% ในระหว่างการรบกลางคืนนะครับจริงๆโบกไปทำมะเขือพวงอะไรก็ไม่รู้นะครับค่าปืนใหญ่เพราะว่าตอนกลางคืนมันใช้ตอร์ปิโดอย่างเดียวนะครับ รู้สึกว่าคนทำนี่ก็ เหมือนจะช่วยได้เยอะนะฮะแต่จริงๆก็ปืนใหญ่ตอนคืนไม่ได้ใช้นะ ก็ใช้แต่ตอร์ปิโดนะครับโอเคครับบวกความแม่นยำบวกความหลบหลีกจริงๆผมพูดจริงว่าแค่จุดๆนี้ก็โอเคแล้วสำหรับผมนะครับ แต่ว่า มันจะสิ่งที่ผมน่าสนใจคือระหว่างการรบกันกลางคืนครับอันนี้คือค่าความเสียหายไม่ลดลงตามพลังงานของชีวิตตัวเองนะครับ คือสมมุติว่าเราจะรู้กันว่าเวลาเรือโดนยิงจนเหลืองนะ มันจะ ยิงเบาลงนะครับแต่ว่าอันนี้พอเหลืองปุ๊บยังยิงได้ปกตินะครับนะ แดงนี่ไม่รู้นะครับไม่เคยถึงแดงไม่เคยปล่อยถึงจุดๆนั้นทันทีนะ โอเคนะครับก็ลองไปดูกันแบบ เล็กๆน้อยๆเอาที่21เลยที่ผมวนหาเธอที่21นะครับ เพราะผมเหมือนว่าจำได้ว่าอยู่แบบนี้ลองวนแบบนี้เลยก็ได้นะ เผื่อจะได้มาเผื่อจะได้มา ก็วนสัก4โหนดเลยแล้วกันนะ เพราะว่า ก็ไม่มีคำพูดนะครับตอนเช้า ก็ถ้าเทียบแล้วก็โอเค ในความคิดของผมนะครับเป็นเรือที่ผมค่อนข้างจะชอบในระดับหนึ่งนะครับมันจะดูแบบเรียบๆแต่ความสามารถเธอผมว่าความสามารถเธอก็ไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะ ผมคิดว่ามันเหมาะกับการที่แบบว่าเรา เอาไว้ ลุยฉากช่วงแรกๆนะครับเพราะว่าต่อให้เธอเจ็บปุ๊บเราก็ยังพอหวัง damage จากเธอได้บ้างอะไรเงี้ยนะแต่ด้วยความที่เราต้องรู้ก่อนว่า DD เป็น เรือที่มี HP น้อยนะครับพลังชีวิตน้อยเพราะฉะนั้นการโดนแค่ทีเดียวอาจจะทำให้ถึงครึ่งหลอดได้นะครับ นะถ้าโดนดีๆด้วยกันเองนี่ไม่เป็นไรครับจิบๆนะจะยังไม่ค่อยหนักเท่าไหร่แต่ว่าถ้าไปโดน เรืออื่นนะครับยิงใส่นะมันจะถือว่ารุนแรงมากนะครับ เข้าขั้นโคม่าเลยทีเดียวนะ นี่ไงได้แล้วเห็นไหม ทีอย่างเงี้ยได้ งั้นก็เล่นทีเดียวก็พอแล้วเพราะมันไม่มีเดี๋ยวจะเดี๋ยวไปลองให้โดนยิงให้ดูแล้วกัน แต่ว่า เดี๋ยวขอกดให้ดูก่อนนะครับ คือก่อนหน้านั้นมันหลายรอบมากเลยนะมันไม่ตกนะ สงสัยชอบออกกล้องนะ โอเค มาดูกันนะครับ จริงๆร่างก่อน remodel นี่ผมก็ ร่างก่อน remodel นี่ผมก็ ไม่ จริงๆมันไม่มีอะไรให้น่าดูมากนะครับต้องบอกก่อนว่ามันไม่มีอะไรน่าดูมากจริง เนี่ย status ก็ประมาณนี้นะครับ เริ่มต้นก็อาจจะดูน้อยเลือกแค่15นะครับ เพราะเป็น2ดาวนะ แล้วก็มี2ช่องแค่นั้นเอง ค้นหาก็น้อยนะครับ พอ remodel ก็เยอะกว่าเดิมนะ แล้วก็ความเร็วก็อยู่ที่38อยู่แล้วนะครับนะ ก็หลบหนีเริ่มต้นที่41นะครับ ก็ ประมาณนี้เนาะเกาะก็กระดาษนะครับนะ บาง โชคก็เท่าเดิมนะครับ ก็ไม่มีอะไรเพิ่มมากขึ้นนะครับ ให้ดูประมาณนี้นะ ผมลืมให้ดูนะครับ อันนี้พอ remodel แล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นท่าทีนิดหน่อยนะครับ นี่ตอนพังครับ ก็นิดหน่อยนะ ไม่ได้มีอะไรมากมาย เป็นแบบสาวเรียบๆนะครับ นะ โอเค ก็เดี๋ยวจะไปลองดูนะว่าเธอจะเจ็บไหมนะ เอาสัก53แล้วกันนะครับ เพราะว่า เอาแค่โหนดเดียวนะ เดี๋ยวมันก็2โหนด เพราะ53มันแม่นครับ แต่ผม มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ ลองเล่นนักถึงโหนด F ก็พอนะครับ หรือไม่ก็ประมาณนั้นนะ จะได้ไม่เยอะ ถ้ามันไม่โดนยิงก็คือไม่โดนยิงนะครับ เพราะว่า มัน แบบอย่าคาดหวังมันจะโดนยิงว่าหลบมันตั้ง91นะ พอเริ่มเกมมาก็จะมีบัฟนะครับดูให้ดูนะครับนี่ไงเพิ่มความว่าปืนใหญ่เนี่ยครับระหว่างความเสียหายนะครับ ไม่ลดพลังชีวิต เห็นป่ะครับความเสียหายที่สร้างไม่ลดลงตามพลังชีวิตของตนนะครับ ตอนแรกผมเห็นความสามารถนี้ผมก็ค่อนข้างสนใจนะผมก็เลยเอามาร่วมทีมนะ ห้องน้ำนี่ผมรู้สึกว่า ค่าแอนตี้ซับคือจะสูงใช้ได้เลยนะ ก็อย่างที่บอกนะครับ จริงๆก็อาจจะเป็นเรืออื่นนะครับ แต่อย่างแรกคือ มันถ้าจะใช้เวลาในการเก็บคือทรัพยากรตอนนี้มันมีปัญหาที่น้ำมันนะ น้ำมันมันน้อยมากนะครับ มันขึ้นไม่ทันใช้นะครับ แล้วประกอบกับช่วงนี้ดวงไม่ดีนะ เรือพังบ่อยมาก เอาจริงๆตอนนี้ก็ยังไม่ได้เคลียร์61นะครับ เพราะว่าเป็นห่วงเรื่องทรัพยากรนะ คือ remodel บิสมาร์คทำอะไรจะทำบิสมาร์ค75รอบที่แล้วไปมันก็ถือว่าเสียเยอะนะครับ ก็เลย อยู่ในช่วงแบบกลางน้องๆกักๆไว้อยู่นะครับ เพราะว่า เห็นกิจกรรมมันก็เงียบไปแล้วนะ ช่วงนี้เห็นว่าเอาโหวตมาแทนนะ ผมก็ไม่ค่อยว่างเข้าไปโหวตด้วย ก็หลบดีครับ เหมือนเป็นดีๆทั่วไปนะครับ ถ้าไม่สวยจริงๆก็ไม่โดนหรอกนะ ถ้ายิงดีๆด้วยกันเองก็ถือว่ายิงโอเคนะครับ แต่ว่าถ้าไปยิงเรืออื่นก็ไม่ไหวนะ อินาซึมะนี่จริงๆก็พอจะรีวิวได้แล้วนะครับ แต่ว่า เลเวลยังไม่3นะครับ มันยังติดไม่บ่อยนะ ผมก็เลยยังไม่ทำนะครับ ก็จะดูกระท่อนกระแท่นหน่อยนะครับ พอดีไปเจอ BB นะดีไม่ให้เข้า นี่นะครับ ตอนคืนก็จะแรงขึ้นนะครับ จริงๆมันก็อาจจะแรงได้มากกว่านี้นะแต่พอดีผมไปใส่ anti-sub อันหนึ่งนะครับ มันก็เลย ไม่ได้แรงเท่าไหร่เห็นไหมถ้าเปรียบเทียบกับ ฟองน้ำหรือพวกนี้จะเห็นนะครับ ว่ามันเบานะ ไอตัวที่อยากจะให้เจ็บไม่เจ็บนะครับ ตัวอื่นไปเจ็บแทนซะงั้นนะครับ โอเค ขอซ่อมก่อนนะ ก็จะมาสรุปนะครับ คือความสามารถของเธอนะครับ ในความเห็นของผมคือ เธอเก่งด้วยตัวเอง เธอก็เก่งด้วยตัวเองอยู่แล้วนะ เดี๋ยวผมจะให้ดู remodel ก่อนนะครับว่าตะกี้ว่าใช้12 คอใช่ไหม ก็จริงไหม12 คอนะครับ ทรัพยากร300 300 800นะครับ นะ ต้องการเลเวลที่42นะครับ ความสามารถของเธอถ้าจัดเป็นทีมที่แบบว่าไม่ได้ต้องการความสามารถจาก buff รวมๆอย่างทีม ของเยอรมัน4นะที่เป็นตัว Z จะเรียก4กัน นะ คือ ที่1 46อะไรพวกนี้นะครับ พวกนั้นจะ buff กันเองนะครับ หรือว่าจะเล่นในกองทัพของอังกฤษ เธอก็จะไม่ได้ buff นะครับ นะ แล้วก็แต่ว่าถ้าเล่นในกองถ้าเล่นทีมที่แบบว่าเป็นทีมที่มีความสามารถเฉพาะตัวของแต่ละตัวไปเลย อย่างหัวเรือเป็นบิสมาร์คหรืออะไรเงี้ย ที่เหลือก็ buff แค่ตัวเองเพราะเธอจะรับผิดชอบตัวเองได้ดีนะครับ เพราะว่าเธอก็ buff ของเธอให้แรงได้นะครับ แต่ว่าเป็นเฉพาะตอนกลางคืนนะ ความสามารถเธอจะคล้ายๆกับ ถ้าผมจำไม่ผิด จะคล้ายกับอิคาซึจินะครับ ประมาณนั้นนะ เพราะว่าอันนี้ก็จะบวกให้เฉพาะตอนคืนเหมือนกัน แต่บวกโอกาสคิดอันนี้บนบวก critical นะครับ แต่อันนี้จะเป็นบวก แรงหลบแม่นนะครับนะ ก็คล้ายๆกัน แต่ว่าตัวนี้ผมไม่รู้แน่ใจว่าเป็น buff มันน่าจะออกเป็นเหมือนแนว passive มากกว่านะครับ เพราะว่ามันไม่ขึ้นว่า buff ให้นะ ไม่รู้ว่า bug หรือเปล่านะ ผมก็เลยยังไม่กล้ารีวิวนะครับนะ ก็เลยต้องเว้นตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ ก็จากความสามารถผมคิดว่ามันเอาไว้ดีนะครับ เวลาเราไว้ผ่านพวก node ต้องการจะไป node บอสที่มันจำเป็นต้องใช้ดีๆอะไรเงี้ย คือบางทีเราโดนยิงเหลืองอย่างเงี้ย พอถ้าเราไปต่อเนี่ยเราอาจจะหวัง damage จากเธอไม่ หวัง damage จากดีๆลำนั้นไม่ได้ แต่ถ้าเป็นอายานามิเรายังหวัง damage ได้อยู่นะครับนะ แล้วก็ ตอนคืนเธอก็ยังแรงขึ้นอีกนะครับ แต่จริงกลางคืนมันยิงเป็นไงก็ตายนะ มันก็เลยแบบ ไม่ค่อยได้เห็นผลเท่าไหร่ยกจะยิงบอสนะครับ ยิงบอสที่แบบเป็นหลอดเลือดยาวๆนะ ก็จะ ดีนะครับ โดยรวมแล้วผมคิดว่าเป็นตัวที่น่าสนใจนะครับ หาได้ง่ายนะ แบบ1แบบ2ก็มีแล้ว แล้วก็ อาจจะใช้คอเยอะหน่อยสำหรับคนเพิ่งหัดเล่นนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าคุ้มนะ เพราะคุณจะได้ดีๆ4ดาวมา ที่คุณภาพค่อนข้างดีนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า เนี่ยครับ พวกนี้นะครับ คือคุณภาพไม่ห่างกันเลยนะครับ 4ดาวเหมือนกันนะ คุณภาพได้ใกล้เคียงกันมากๆนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ก็หลายคนถามว่าอายานามิเลือกดีไหมก็ดีครับ ผมว่าก็ดี ไม่ต้องสนใจทีมนะครับ ว่าเป็นทีมประมาณไหน เธอก็โอเคนะครับ เธอสามารถเข้าได้เกือบกับทุกทีมนะ หรือว่าอาจจะอยู่ในทีมดีๆของญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้ที่แบบดีๆญี่ปุ่นไม่ค่อยแบ่งแยกเลยหรอกครับ อยากบวกก็บวกหมด หรือไม่ก็บวกเฉพาะตัวบริเวณใกล้ๆนะครับ หรืออะไรอย่างนี้นะ หรือไม่ก็บวกให้ตัวเองนะครับ นั่นก็เป็นสไตล์เขานะครับ ก็ ยังไงถ้า ชอบก็ลองใช้ดูนะครับสำหรับสาวผมสั้นคนนี้อายานามินะครับ เรือชั้นอายานามินะ แต่บางคนเขาไปอ่านในเขาเหมือนว่าเขาบอกว่าอยู่ชั้นฟูกิผมไม่รู้เหมือนกันนะ แต่วันนี้เขียนอายานามิผมไม่ค่อยเข้าใจเรื่องการเรียงชั้นของเรือนะครับ บางทีอาจจะเป็นแบบว่ารุ่นใกล้กันหรืออะไรอย่างนี้นะครับนะ เพราะว่าบางรุ่นนี้มันจะถูกผลิตมาหลายลำมากนะครับ ผมจะให้ดูว่าฟองตาดนอกเรื่องนะครับ ฟองตาดมีค่าที่ซับที่สูงมากนะครับ สูงผิดปกติเลยครับ สูงกว่าชาวบ้านชาวช่องเอาเดี๋ยวลองดูนะ เห็นปะนี่ขนาดใส่ได้แค่เนี้ย68นั่นได้77นะครับ แต่ว่ารู้สึกคือจะยิงเบามากนะ แต่มันยังไม่ remodel นะครับ ก็เลยผมวัดอะไรไม่ได้ โอเค ก็ สำหรับคนที่ชอบการรบกลางคืนนะครับ แต่มันก็ไม่ค่อยดีนะการรบกลางคืนมันจะเปลืองทรัพยากรนะ ถ้า ฟาร์มเกิน4 node ก็กลางคืนไม่ไหวแล้วนะ ก็ เพราะฉะนั้น เป็นตัวที่โอเคครับ ถ้าไว้ผ่าน 3-4 node หรือไว้ผ่าน บอสหรืออะไรอย่างนี้นะ ก็ลองดูครับ เป็นตัวที่น่าสนใจนะ วันนี้ก็ อาจจะเป็นผมเจ็บคอเลยนะครับ ก็เห็นมันผ่านมาหลายวันแล้วนะ จริงๆมันถึง 200 วิวตั้งแต่วันที่ประมาณที่วันเสาร์นะครับ นะ แต่พอดี ผมไม่ค่อยว่างนะครับ ก็เลยลากยาวถึงนี่เลยก็ขอโทษด้วยนะ ช่วงต่อไปนี้ก็คงอาจจะช้านิดนึงนะครับ เพราะว่ายังไม่รู้จะรีวิวตัวไหนนะครับ คงไม่มารีวิวเทียพิษให้ดูมั้งครับ เพราะว่ายังไม่มี skill นะ แต่ก็เห็นมันจะมี remodel นะครับนะ เดี๋ยวจะมี remodel อันใกล้นี้นะบางทีผมพูดผิดอะไรไปวันนี้ขอโทษด้วยนะพอดีมึนเกมนะ ก็ ประมาณนี้นะครับ จริงๆอินาซึมะก็ค่อนข้างจะน่ารีวิวนะครับ แต่คือ อยากให้รีวิวมากกว่านี้ก่อนมากกว่านะ เพราะว่า skill เธอก็มีความน่าสนใจในระดับหนึ่งนะครับ แต่จริงๆผมอยากจะทำโกวใหม่ตัวหนึ่งนะ หรือไม่ก็เปรียบเทียบคู่ไปเลยอะไรเงี้ยนะ เพราะความสามารถคล้ายๆกันนะครับ นะ แต่ว่าต่างกันพอต่างกันอย่างเยอะนะ วันนี้ก็ขอจบที่เท่านี้นะครับ ขอโทษที่ไม่มีเนื้อเรื่องให้ เพราะว่าอย่างที่บอกนะมัน ยาวไปแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรสาระสำคัญอะไรมากนะครับ นะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามกดไลค์ให้นะครับ ขอโทษจริงๆที่ช้านะ ก็ช่วงนี้อาจจะยุ่งๆนิดนึงด้วยนะ ฝนตกออกไปนู่นไปนี่มาบางทีมันก็เป็นหวัดบ้างนิดหน่อยนะครับ นะ ก็ ถ้าใครถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ ไว้แล้วกันนะครับ หรือ Subscribe ไว้นะ ถ้าอยากจะติดตามคลิปบางทีแบบว่าผมอาจจะโพสต์วันนี้น่าจะลงดึกนะเนี่ย 5 ทุ่มละ ก็ บางคนอาจจะไม่เห็นนะครับในกลุ่ม Facebook ไงก็กด Subscribe ไว้ก็ได้นะครับ มันจะได้แจ้งเตือนใน Facebook นะ โอเค ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่ยังติดตามไว้ โทรใหม่ยังไงจะมาบอกอีกทีนะครับ ผมก็พยายามอยากจะทำตามที่หลายๆคน request นะ แต่คือ มันน่าเป็นห่วงนะครับ คือน้ำมันมันลดลงเรื่อยๆครับ บอกสายที่ผมยังพยายามปั่นขึ้นมาได้นะ แต่น้ำมันมันลดจนน่าเป็นห่วงนะครับนะ คือจริงๆน้ำมันมันสมควรจะขึ้นไปที่ 55,000 ได้แล้วนะ แต่นี่มัน เพราะมันจะตามนี่อยู่หน่อยนึงแต่ไปมามันตกไปขนาดนี้แล้วนะครับ มันเลยน่าเป็นห่วงมากนะ เพราะว่าเรือมันพังซ่อมบ่อยก็ใช้น้ำมัน ไปเวลก็ใช้น้ำมันนะครับ มันก็ใช้ไปเยอะนะ ก็คือแบบ ต้องดองไว้มากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงกิจกรรมมีกิจกรรมมา มันจะ ทำให้ดูไม่ได้มากนะครับ ก็เลยต้องดองไว้ช่วงนั้นนะ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์เรานี่ก็ถือว่าเปิดมานานแล้ว แต่ยังไม่มีอีเวนต์ให้อีเวนต์หาเรือจาก พวกดันที่ลงในเกมเลยนะครับ เพราะงั้น ก็ต้องเตรียมตัวไว้ก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ก็คือต้องเตรียมตัวไว้นะ เพราะว่าจะมานั่ง เติมตังอัดถังน้ำมันมันก็นะ มันก็เปลืองไปนะครับ เพราะช่วงนี้ก็หมดกับ Steam ไปเยอะเหมือนกัน ซื้อมาดองนะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ก็เลยแบบ หมุนไม่ทันนะครับ ก็เลยยังไม่ค่อยอยากเติมเท่าไหร่นะ ส่วนแหวนแต่งงานก็ยังไม่รู้จะแต่งงานกับใครก็เลยยังไม่เติม เหตุผลมีเหตุผลนะผมนะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ไร้สาระกันมาหลายนาทีแล้ว ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตาม ก็มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใน YouTube ก็ได้นะครับ ก็สะดวกตอบใน YouTube มากกว่าเนาะ เพราะว่าครับเวลาไม่อยู่หน้าคอมมันแจ้งในมือถือนะครับนะ ส่วนกลุ่มในเฟซมันบางทีมันไม่ค่อยแจ้งนะครับ บางทีกดเข้าไปดูไม่ได้หรือตอบไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ มันจะไม่สะดวกเท่านะ ใน YouTube ก็สะดวกดี แต่อาจจะโพสต์รูปอะไรให้ดูไม่ได้แค่นี้ โอเคครับ ขอบคุณมากๆครับไว้เจอกันใหม่